เพราะสาเหตุนี้ที่คุณแม่เริ่มตั้งครรภ์จำเป็นจะต้องพาสามีไปตรวจเลือดคู่กัน การตรวจเลือดคู่กันนะคะ เพื่อเราจะคัดกรองหาโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์ที่อาจจะส่งต่อถึงลูก เช่นโรคของเรื่องเกี่ยวกับเลือดหรือว่าโรคทาลัสซีเมียนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังการตรวจหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของติดต่อเชื้อเอดส์นะคะ กามโรค ซิฟิลิส หรือแม้กระทั่งเรื่องของไวรัสตับอักเสบบี เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลย หากคุณตั้งครรภ์แล้วไม่เคยตรวจเลือดคู่กันนะคะ ในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ย ควรที่จะพาสามีไปตรวจเลือดพร้อมๆกัน จะทำให้คุณแม่ไม่ได้เจ็บตัวหลายๆครั้งนะ เจ็บตัวครั้งเดียวก็สามารถตรวจคัดกรองได้เลย โดยเฉพาะเรื่องของโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย ถ้าคุณพ่อเป็นพาหะทาลัสซีเมีย คุณแม่ก็เป็นพาหะทาลัสซีเมีย ถ้ามาตรวจเลือดพร้อมกันนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะส่งเลือดให้ต่อเลยนะคะ ว่าลูกของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียไหม มีโอกาสแค่ไหน หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียเลย เราก็จะรู้ทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่รู้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ควรที่จะไปตรวจเลือดทั้งสองคน ในกรณีที่ไม่เคยตรวจเลือดคู่กันมาก่อน ยกเว้นว่าคุณแม่เคยตรวจเลือดคู่กันมาแล้วในท้องแรกกับสามีคนเดิมกับสามีคนนี้ อ่า ตรวจเลือดครั้งต่อไปก็ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องพาสามีไปก็ได้ ถ้าไม่เคยตรวจเลือดคู่กันมาก่อนเลย เป็นท้องแรก เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ใหม่นะคะ ให้นำสามีไปตรวจเลือดคู่กันด้วย เพราะมันจะทำให้เราสามารถนะคะ คัดกรอง อ่า โรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็การตรวจก็ควรจะพาไปตรวจก่อนอายุครรภ์ สิบหก สัปดาห์นะคะ